สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็เป็นเทปของวันที่ สิบสอง นะคะ มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้นะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะ ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศนะคะ สภาพอากาศนะคะ ทั่วไทยช่วงนี้ก็เปลี่ยนแปลงค่ะ วันนี้นะคะ อุณหภูมิก็ลดลงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็คาดว่าน่าจะมีฝนนะคะ หรือฝนตกหนักนะคะ ทั่วไทยในช่วงบ่ายๆค่ะ ในเขตพัทยานะคะก็เหมือนกันค่ะ บริเวณนี้นะคะก็ตรงกันกับวิวทะเลสองนะคะเพื่อนๆนะหญิงมาทำธุระที่ธนาคารนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสี่แยกถนนเทพประสิทธิ์นะคะ ตรงไปก็จะไปพัทยานะคะ แล้วก็จะมี ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะข้างๆค่ะ นะ ตรงนี้ก็คือถนนเทพประสิทธิ์นะคะ ก่อนที่จะถึง วิวทะเลนะคะ ตรงข้ามปันปันค่ะเพื่อนๆนะคะ เป็นร้านอาหารนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราตรงไปนะคะ ก็จะไปจอมเทียนนะคะ ส่วนเลี้ยวซ้ายทางรถสีขาวนะคะ ก็จะไป ที่ถนนเทพประสิทธิ์ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นฟุตมาร์ทนะคะ ใกล้กับท่ารถไฟสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ หลังจากที่เรานั่งรถสองแถวนะคะ มาจากถนนเทพประสิทธิ์นะคะ ก็สิบบาทค่ะ ก็สามารถมาลงที่เอาท์เล็ตมอลล์ได้นะคะ ตรงนี้คือบริเวณด้านหน้าค่ะ ลมเริ่มพัดแรงค่ะเพื่อนๆ คิดว่าฝนน่าจะตกไวๆนี้นะคะ หญิงก็มาซื้อของเข้าบ้านนะคะ เกี่ยวกับของใช้ต่างๆค่ะเพื่อนๆนะคะ ช่วงนี้เขาก็ลดราคาค่ะ และก็บริเวณรอบๆนี้นะคะ เอาท์เล็ตนะคะ เขาก็จะจัด งานแสดงสินค้าต่างๆนะคะ ลดราคาเต็มไปหมดค่ะ แล้วก็จะมีตลาดนะคะเพื่อนๆ อาหารต่างๆนะคะ มากมายค่ะ ใกล้ๆกันกับ ตรงเอาท์เล็ตมอลล์นะคะ ก็ยาวไปเลยนะคะ ก็จะเป็นตลาดเทพประสิทธิ์นะคะ ก็จะมีวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์นะคะ ซึ่งวันนี้ก็ตั้งใจจะไปค่ะ แต่คิดว่าฝนน่าจะตกนะคะเพื่อนๆ ก็คงจะถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ดูในอาทิตย์หน้าค่ะ ถ้าฝนไม่ตกนะคะ บริเวณเอาท์เล็ตมอลล์นะคะ จะมีสินค้าต่างๆนะคะ ให้เลือกมากมายค่ะ แล้วก็สินค้าคุณภาพนะคะ เป็นแบรนด์เนมค่ะ ช่วงนี้ลดราคานะคะ ร้านนี้เป็นร้านประจำของหญิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดนะคะ แล้วก็เสื้อผ้าที่หญิงใส่นะคะ เสื้อผ้าชุดลำลอง แล้วก็ รวมถึงผ้าพันคอนะคะ ต่างๆนะคะ ที่เห็นใส่สวยๆเนี่ยผืนละร้อยทั้งนั้นละค่ะ นะคะ หญิงมาซื้อที่นี่ประจำค่ะเพื่อนๆ รวมถึงรองเท้าใส่วิ่งนะคะ และก็ชุดกีฬาต่างๆนะคะ รวมถึงเดรสต่างๆ วันนี้หญิงก็ซื้อเดรส แล้วก็เสื้อยืดนะคะ กับผ้าพันคอกับรองเท้าใส่วิ่งค่ะเพื่อนๆ เนี่ยนะคะ บรรยากาศค่ะภายใน Outlet Mall นะคะ ก็จะเป็นห้างซึ่งเป็นห้างที่ไม่สูงมากนะคะ สองสาม ชั้น แล้วก็ สองชั้นค่ะเพื่อนๆนะ แล้วก็สะดวกสบายมากๆค่ะ เงียบนะคะ แล้วก็เป็นสินค้าแบรนด์เนมทั้งนั้นค่ะเพื่อนๆ เนี่ยนะคะ ชั้นล่างนี่ก็จะมี ผลิตภัณฑ์ที่นอนค่ะ นี่คือบริเวณด้านนอกนะคะเพื่อนๆ ติดกับ Tesco Lotus นะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆไปดูข้างใน Tesco Lotus นิดหน่อยนะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณด้านนอกของห้าง เทสโก้ โลตัส นะคะเพื่อนๆ ก็จะสะดวกสบายค่ะ เป็นห้างขนาดใหญ่นะคะ วันนี้นะคะลมแรงค่ะเพื่อนๆ ลมกำลังมานะคะ คิดว่าฝนน่าจะมาในเร็ววัยนี้ค่ะ นะคะ เดี๋ยวรีบซื้อของนะคะ แล้วก็จะรีบกลับบ้าน ไม่รู้จะกลับทันหรือเปล่านะคะ เพราะว่าฝนตั้งเค้ามาแล้วค่ะเพื่อนๆ เอ่อ ถ่ายให้ดูนิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆ ไม่ได้ถ่ายสินค้าให้ดูนะคะ ถ่ายบริเวณให้ดูเฉยๆนะคะ อันนี้คือคือห้าง เทสโก้ โลตัส นะคะซื้อของเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะเป็นบริเวณด้านนอกของห้าง เทสโก้ โลตัส พัทยาใต้นะคะเพื่อนๆ ก็จะกว้างขวางมากๆค่ะ บริเวณลานจอดรถนะคะ มีทั้งลานจอดรถของมอเตอร์ไซค์นะคะ แล้วก็บริเวณลานจอดรถด้านนอกนะคะ ก็จะเอ่อเยอะแยะมากมายค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปหารถสองแถวนะคะ นั่งกลับกันดีกว่าค่ะ นะคะ ยิงมาด้วยรถสองแถวนะคะ ตรงบริเวณด้านหน้า Outlet Mall ก็สามารถรอรถสองแถวได้นะคะ มันมาแล้วค่ะเพื่อนๆ ไม่น่าจะทันนะคะ เราจะทันหรือเปล่าคะ เดี๋ยวไปด้านหลังของ Outlet Mall นะคะ ด้านข้างนะคะ ตรงบริเวณนี้คือด้านข้างของ Outlet Mall นะคะ ก็จะมีตลาดนะคะ เราสามารถทะลุไปตลาดเทพประสิทธิ์ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีของขายนะคะ อาหารการกิน มาแล้วค่ะเพื่อนๆ ไม่ทันแล้วค่ะ ฝนตกหนักค่ะ ลมแรงมากๆนะคะเพื่อนๆ ตามปกติตรงนี้นะคะ ก็จะมีร้านขายของนะคะ เต็มไปหมดค่ะเพื่อนๆ อาหาร ฝนตกหนักมากๆค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวหลบฝนก่อนนะคะฝนเริ่มลดลงแล้วค่ะเพื่อนๆ เรากลับกันค่ะ เนี่ยนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ใกล้ๆบริเวณ Outlet Mall นะคะ ด้านหน้าค่ะ ก็สามารถนะคะรอรถได้ค่ะ ตรงนี้ก็คือหน้า บริเวณตลาดควายนะคะเพื่อนๆหญิงรอรถสองแถวนะคะไม่มาสักทีค่ะกลัวฝนตกอีกนะคะเดี๋ยวหญิงนั่งมอไซค์วินกลับบ้านนะคะเพื่อนๆนะคะ กลับจอมเทียนกันค่ะ ตรงถนนเทพประสิทธิ์นะคะฝนตกน้ำท่วมค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะถนนเทพประสิทธิ์นะคะเมื่อวันที่สิบสองนะคะมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ ฝนตกหนักมากๆค่ะเพื่อนๆนะคะช่วงบ่ายๆค่ะ ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆตัวหญิงเปียกค่ะขออนุญาตนะคะ จบคลิปไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆนะคะก็คงจะมีความสุขแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะติดตามข่าวสารนะคะของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะสำหรับประเทศไทยค่ะเพื่อนๆนะคะดูแลสุขภาพนะคะอาบน้ำนะคะสระผมแล้วก็ทานยาก่อนเข้านอนนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ